ถ้าถูกจับจะต้องมีเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะเพื่อที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยเตรียมบินกลับที่ประเทศไทยนะสำหรับน้องๆที่ Over Visa นะคะเป็นผีน้อยอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะสำหรับใครที่ถูกตม.จับกุมนะคะมันก็จะต้องนะคะไปนะคะดำเนินการอยู่ที่คุกของตม.นะอ่ะเดี๋ยวมาดามจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเงินที่ควรจะมีในการซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะแต่ละเดือนแต่ละซีซั่นนะคะมันจะไม่เหมือนกันค่ะ ราคาถูกแพงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตั๋วนะคะแต่ละสายการบินแต่ละซีซั่นนะคะเช่นหน้า high หน้า low นะคะตั๋วมันก็จะถูกจะแพงแตกต่างกันเนาะแต่เอาเป็นว่านะคะโดยทั่วไปนะคะเท่าที่มาดามเห็นน้องๆนะคะที่ถูกจับแล้วมาแชร์ประสบการณ์นะคะค่าตั๋วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น วอนนะคะถึงนะคะ สี่แสนห้าหมื่น วอนนะคะดังนั้นควรที่จะมีเงินนะคะเตรียมไว้เลยนะคะเอาสักประมาณ ห้าแสน วอนนะคะหรืออย่างต่ำๆเลยนะควรจะมีเงินติดตัวสักหนึ่งล้านวอนค่ะเพราะนะคะในบางเขตบางคุกที่น้องเข้าไปนะคะติดคุกบางคนน่ะติดคุกนานนะคะบางคนติดแค่สามวันห้าวันได้กลับแล้วนะคะแต่บางคนโหติดนานนะคะเนื่องจากเท่าแก่นะคะไม่มาเคลียร์นะคะมีติดคดีด้วยนะคะก็จะต้องอยู่ต่อเคลียร์คดีก่อนนะคดีนี้หมายถึงอะไรนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันไม่ใช่แค่เป็นการถูกจับกุมแล้วถูกผลักดันออกนอกประเทศเนาะเพราะบางคนนะคะมีคดีจะต้องขึ้นศาลนะคะหรือน้องอาจจะไปอะนะขับรถ ชนแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วมันก็มีคดีเก่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องสืบสำนวนนะคะรอขึ้นศาลอะไรต่างๆก่อนดังนั้นแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้า Over Visa เป็นผีน้อยแล้วรอบินกลับอย่างเดียวนะคะโดยทั่วไปถ้ามีเอกสารนะคะน้องมีเงินมีเอกสารก็จะอยู่ที่ประมาณสามวันห้าวันเจ็ดวันนะคะแต่ในบางคุกของตม.นะคะบางคนมีเอกสารครบมีเงินครบนะคะแต่ว่ามีจำนวนคนนักโทษเนี่ยติดจำนวนมากเลยนะคะก็ต้องรอนานบางทีก็แบบสิบวันสิบห้าวันนะคะก็มีเหมือนกันนะคะในบางช่วงนะเพราะมาดามก็เห็นว่ามีครบทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าหนูติดเกือบสิบสี่วันเลยค่ะอ่ะดังนั้นนะคะมาดามจะบอกว่าแต่ละคุกแต่ละเจ้าหน้าที่แต่ละเขตนะคะการทำงานช้าเร็วนะคะและจำนวนนักโทษเนี่ยมีผลต่อการที่คุณจะได้กลับช้ากลับเร็วเนาะดังนั้นต้องเตรียมตัวกันไว้เลยนะคะในเรื่องของจำนวนเงินนะคะเอาเป็นว่าเผื่อน้องนะคะอยากจะต้องซื้อการ์ดโทรศัพท์ในด้านในนะคะเวลาที่ติดคุกตม.นะคะ อ่ะใช้เงินนะคะเงินสดนะคะในการซื้อการ์ดโทรศัพท์นะคะใช้เงินสดในการซื้อนะคะถ้าเราอยากกินแบบอาหารเพิ่มเติมเนี่ยบางคุกนะคะสามารถซื้อได้นะคะเท่าที่มาดามเห็นนะบางทีบอกว่าหนูซื้อกาแฟหนูซื้อแซนด์วิชนะคะหรือว่าซื้อมาม่าอะไรอย่างนี้นะแต่ไม่รู้นะคะว่ามันจะทุกคุกไหมเนาะแต่เอาเป็นว่านะคะเขามีข้าวนะคะมีน้ำให้เรากินฟรีแหละแต่สำหรับคนที่แบบอยากซื้อเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องมีเงินติดตัวด้วยนะคะดังนั้นเก็บเงินสดไว้ดีกว่าค่ะติดตัวไว้เลยประมาณนะคะหนึ่งล้านวอนเนาะทีนี้หลายคนถามว่ามันจะต้องเป็นเงินสดเท่านั้นเหรอคะจริงๆแล้วอ่ะเป็นเงินสดอ่ะมันดีนะคะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเงินสดนะคะเป็นเงินในบัญชีนะคะเป็นมีในบัตรวีซ่าก็ได้มีในแอปธนาคารก็ได้ หรือมีในแอปการโอนเงินต่างๆของน้องๆนะคะได้หมดนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาจะซื้อตั๋วเขาก็จะให้คุณนั่นแหละค่ะไปเอาโทรศัพท์ของคุณมานะคะมันก็จะมีช่วงเวลาที่เขาจะให้เบิกโทรศัพท์นะคะก็มาทำธุรกรรมผ่านโทรศัพท์นะคะโอนเงินให้กับนะคะเจ้าหน้าที่ตมในการซื้อตั๋วเครื่องบินให้ได้นะคะดังนั้นไม่จำกัดค่ะขอแค่มีเงินนะคะหรือบางคนบอกว่าเงินไม่มีเลยส่งกลับบ้านหมดเลยนะคะหนูไม่มีเงินเลยเนี่ยหนูจะติดคุกนานไหมมาดามบอกเลยนะคะว่าติดนานค่ะเพราะนะคะถ้าคุณไม่มีเงินคุณจะต้องขอความช่วยเหลือจากสถานทูตนะคะก็ไม่รู้นะคะว่าระบบเนี่ยมันจะต้องเกิดเป็นการบริจาคนะคะหรือเป็นการยืมเงินนะคะหรือจะต้องให้ญาติพี่น้องฝั่งที่ประเทศไทยเนี่ยโอนเงินมาให้กับน้องนะคะเพื่อดำเนินเรื่องในการกลับที่ประเทศไทยบางทีมันติดกันเป็นเดือนนะคะการใช้ชีวิตอยู่ในคุกซึ่ง มันขาดอิสรภาพนะคะแน่นอนค่ะมาดามเชื่อว่านะคะหลายคนคงบอกว่าอยากจะกลับวันนี้พรุ่งนี้เลยนะคะเพราะมันจะรู้สึกอึดอัดนะคะมันจะทุกข์มากเนาะเวลาจำกัดอิสรภาพนะคะดังนั้นเตรียมเงินติดตัวไว้เลยนะคะดีที่สุดอย่าส่งเงินให้ที่บ้านทั้งหมดค่ะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณต้องช่วยเหลือตนเองนะคะไม่มีใครช่วยเราได้นะคะในเวลาที่มันเกิดทุกข์จริงๆเวลาที่มันติดคุกตมจริงๆนะคะและน้องๆก็ควรที่จะต้องนะคะทักบอกนะคะพ่อแม่พี่น้องของเราหรือเพื่อนของเราด้วยเพราะว่าเขาเป็นห่วงนะคะบางคนก็ไม่รู้ว่า ถูกจับไปแล้วเนี่ยลูกสาวเนี่ยมันจะเกิดเหตุร้ายอะไรมากไหมเขายังมีชีวิตอยู่ไหมนะคะก็ควรที่จะต้องบอกทางบ้านด้วยนะคะเพราะว่าทางบ้านน่ะเขาก็เป็นห่วงเนาะแต่เอาเป็นว่านะคะการติดคุกนะคะทุกคนจะได้กลับนะคะการปลอดภัยในชีวิตอะมีนะคะเออบางคนบอกว่ากลัวว่าลูกจะเสียชีวิตแล้วถูกจับเขาจะทำอะไรไหมนะคะโหไม่ไม่ได้แบบ คือการถูกจับของตมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีมาตรการการดูแลนะคะที่ดีนะคะมีข้าวมีน้ำนะคะมีผ้าห่มมีหมอนมีห้องให้นอนนะคะดังนั้นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะแต่ต้องมีเงินนะคะแล้วก็ให้น้องๆบอกทางบ้านหน่อยนะคะเพราะว่าเขาก็จะเป็นห่วงเนาะสำหรับคนที่ติดคุกนะคะอ่ะเรื่องไหนที่จะฝากอีกนะดังนั้นเงินสดนะคะจะเป็นเงินสดก็ได้จะเป็นเงินในบัญชีนะคะในบัตรนะคะในแอปได้หมดนะคะอ่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีให้รายงานตัวกลับเองเลยนะคะปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ตม.ดุเดือดนะคะตั้งแต่โอ้โหสองปีมาแล้วนะที่เราเห็นว่ามีการจับกุมเยอะขึ้นนะดังนั้นฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ถูกจับแล้วไม่ต้องคิดจะกลับมาเกาหลีอีกค่ะประวัติของน้องเนี่ยมันมีตลอดชีวิตนะคะมันยากมากที่จะกลับมาที่นี่ได้อีกนะคะคนส่วนน้อยมากนะคะที่เขาจะฟลุกโชคดีแบบลง เค อี ที เอ แล้วบินมาผ่านนะละหมื่นคนน่ะจะเจอสักคนหนึ่งนะคะดังนั้นโอกาสกลับมาแทบเป็นศูนย์นะคะส่วนใครที่มีสามีเป็นคนเกาหลีนะคะมีแฟนจดทะเบียนสมรสให้นะคะอันนี้มีโอกาสกลับเข้ามานะคะคือวีซ่าที่แต่งงานกับคนเกาหลีแต่สิ่งสำคัญคือต้องจ่ายค่าปรับค่ะค่าปรับต้องจ่ายก่อนกลับเท่านั้นนะคะไม่ใช่ถึงที่ประเทศไทยแล้วอยากจะกลับมาจ่ายนะคะอันนี้คือ ไม่ได้ตมไม่รับสถานทูตก็ไม่รับนะคะ ดังนั้นการจ่ายค่าปรับมันคือการที่น้องจะไม่ติดแบ็คลิสต์ตลอดชีวิต มันมีโอกาสยื่นวีซ่าที่จะผ่านคือแต่งงานแล้วมีสามีเกาหลีนะคะ แต่การจ่ายค่าปรับไม่ได้การันตีนะคะ ว่าน้องจะวีซ่าผ่านชัวร์นะคะ ไม่ใช่นะคะตมเนี่ย ประเทศนี้นะคะใช้เงินซื้อไม่ได้นะคะในเรื่องของ วีซ่านะดังนั้นอย่าเชื่อใครนะคะที่เขาบอกว่าจ่ายแล้วนะคะจะได้ชัวร์นะคะไม่มีนะคะดุลพินิจทุกอย่างจะอยู่ที่สถานทูตการจ่ายค่าปรับแค่จะบอกว่าคุณไม่ติดแบ็คลิสต์ค่าปรับสูงสุดคือนะคะสามสิบล้านวอนถ้า over visa เกินกว่าเจ็ดปีนะคะก็เกือบ แปดแสน บาทไทยนะดังนั้นการจ่ายค่าปรับนะคะแค่บอกว่าคุณไม่ติดแบ็คลิสต์แต่วีซ่าจะผ่านหรือไม่นะคะขึ้นอยู่กับเอกสารของนะคะผู้เชิญและผู้ยื่นนะคะของสามีและภรรยานั่นแหละนะคะแล้วก็คุณสมบัติอื่นๆนะคะเช่นภรรยาได้ภาษาไหมนะคะสามีรายได้ถึงเกณฑ์ไหมจ่ายภาษีครบไหมเครดิตดีไหมนะอื่นๆอีกมากมายนะดังนั้นคลิปนี้มันนะคะมาดามมาฝากไว้ว่าถ้าโอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อยนะคะต้องมีเงินนะคะติดตัวไว้นะคะอย่างน้อยประมาณหนึ่งล้านวอนนะคะแล้วก็บอกที่บ้านด้วยถ้าถูกจับส่วนใครที่มีสามีเป็นคนเกาหลีนะคะให้จ่ายค่าปรับก่อนกลับแล้วก็เก็บบิลใบเสร็จไว้นะคะและก็รอนะคะบางคนจ่ายก็ติดแบ็คลิสต์นะคะแต่แบ็คลิสต์สูงสุดไม่น่าจะเกินหนึ่งปีนะคะหลังหนึ่งปีแล้วก็สามารถยื่นวีซ่าได้นะคะวีซ่ามีโอกาสผ่านได้นะบางคนผ่านรอบแรกแต่บางคนก็ไม่ใช่นะคะดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสถานทูตแต่เอาเป็นว่าน้องมีโอกาสนะคะสำหรับคนที่มีสามีเป็นคนเกาหลีที่ถูกจับนะคะแล้วมีโอกาสที่วีซ่าจะผ่านเนาะอ่ะใครที่สนใจนะคะอยากรายงานตัวกลับหนูไม่อยากถูกจับหนูอยากรายงานตัวกลับเองนะคะ อันนี้มาดามก็รับรายงานตัวกลับนะการรายงานตัวกลับคือมันไม่ต้องไปติดคุกของตมเนาะแต่ว่าถ้าเขาไม่เปิดโครงการเราจะติดแบ็คลิสต์นะคะอ่ะดังนั้นใครอยากใช้สิทธิ์รายงานตัวกลับก็รอนะคะรอจนกว่าจะมีโครงการแต่ถ้ามีเรื่องด่วนจะกลับนะคะก็ต้องรายงานตัวค่ะมาดามรับรายงานตัวออนไลน์นะคะรับทำจดทะเบียนสมรสปรึกษาในเรื่องของงานหย่านะคะแล้วก็รับทำวีซ่าแต่งงานนะคะอันนี้มาดามรับทำใครสนใจก็ทักมาที่ contact ของมาดามได้เลยค่ะ